ดีครับปากกิจไม่มา2-3 วันหายไปไหนฮะ
แล้วปากกาย
ปากกายบอกจะมาแต่ไปไหนไม่รู้ หัวด้วยครับอ๋อหนึ่งในล้านอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้หนูก็ไปยิงหัวมัน หนักเข้าหัวอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้
เล่นไอดีนี้มันโหดจริงๆเลยว่ะ เกี่ยวเปล่าวะเนี่ย
โอ้ยใครเปิดคาราเกะวะ
เฮ้ยทำไมมันล้มตัวหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
วะ
ระหว่างมันอยู่นี่
เข้าหัวอีกแล้วโอ้โห เอาเข้าหัวอีกแล้วเอ้า
นี่ โอ้โห
เอ้า
โทษทีครับ <laughs> ไอดีนี้อย่างโหดเลยว่ะ
ไม่ช่วยหรอก
น้ำหวานน้ำหวาน
ดีแม็กเลื่อนขั้นเปล่าเลื่อนขั้นเปล่าซีซั่น
โอ้โห
ดีแม็กเลื่อนขั้นไหมซีซั่นเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่ามายุพี่
รอ 450 คลิปนะ
พี่ไม่เอา
ไม่เชื่อ
<laughs> ไม่เอาไม่สวยเหี้ยบอกตรงไม่สวยจริงขั้นนะ
ครับน้อง
ขอกระโดดตัว
เข้าหัว
ทำไงอ่ะ
เข้าหัวอีกแล้ว เอาต้องให้เพื่อนกดนั่งแล้วเราก็ไปยืนบนเพื่อน
น้ำหวานปล่อยได้เดี๋ยวพี่เก็บเป็น2
เข้าใจปะ
ตัวจะเอาไฮไลท์
กดกระโดดเหรอ
<laughs> บอกให้เพื่อนถอยได้จะเอาไฮไลท์
อันเนี้ยเดี๋ยวเรานั่งกระโดดขึ้นตัวเรา
อยู่ไหนวะ
เคยทำบ้าง
เฮ้ยปล่อยเลยปล่อยเลย
อย่าปล่อยให้เขาอย่าปล่อยให้เขา
<laughs> ไอ้เหี้ยหวานชูพี่ก่อน เบอร์สีโอ้โห
โอ้ย
ก็ตายแล้วกูจะได้ไฮไลท์อยู่แล้วไปเลย
ระเบิดให้เขา ไม่ต้องฉุก
จบเลย
ตอนไหน
คอย
หนูยิงหัว3 ตัวไม่ดีดหัวเลย
ตัวพระเอกเขาโชว์เองตัวเนี้ย
นั่นแหละว่า ถ้าหนูไม่ยิงพี่ก็ไม่เห็นหรอก
เอ
เพราะมันขึ้นตำแหน่ง
๋ พี่เห็นอยู่แล้ว
ลองจ้า
เล่นได้แค่นี้เหรอครับยิงหัวได้ครับ
โอ้โห ล้มหนึ่งนะจ๊ะ
First blood.
โอเค โอ้ยนี่คือถึงหมดเลย
Double kill.
3G โชว์ดิ
Kill.
เบื่อตัวเอง
ข้างบนอีก
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
First blood.
สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ย ล้ม ป๋าโอ้โห
ตัวผู้หญิงอ่ะ
Triple kill.
โอ้โห
โอ้เก่งเกิน
เพื่อนเพื่อน
โอ้โห เก่งขนาดนี้แคน PS จะมาติดต่อพี่ปะเนี่ย
มาทำไมอะ ได้เรื่องเปล่า
แคน PS จะมาติดต่อพี่ปะเนี่ยเก่งขนาดเนี้ย เฮ้ย โมครับโมอีกแล้ว โมดูครับโมอ่ะ
ล้มกันชิบหายไวายวอดอ่ะ มันร่วงสิครับ
เก่งเกิน แคนโหดขนาดนี้หวานโซเขาได้น้ำหวาน เดี๋ยวตัดไฮไลท์นี้โชว์เลยเนี่ย
กี่ตัวครับ โอ้โห
น้ำหวานเดี๋ยวตัดไฮไลท์นี้เลยเนี่ย เออ <laughs> เกือบได้ไฮไลท์อยู่แล้วเฮ้ยเนี่ย
เกือบ เออผมไม่รอดแล้วมันกระโดดลงไป
กระโดดแล้วครับกระโดดแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย ชายเร็วชายชาย ตายอยู่แล้วเนี่ย มาใหม่ครับอายุ19พี่โหเท่ากันเลยครับอย่าเรียกพี่ฮะ เฮ้ยมันมาป๋า ป๋ากูไม่ได้เรื่องเลยต้องให้ได้โชว์ตลอดอะ
First blood.
นี่แม่ชุบหน่อย
เล่นไม่เก่งแล้วเสือกไป
อ๋อ มีแม็กชุบน้อย
อยู่ไหนครับอยู่ไหนวะอ๋อ
เออ เร็ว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 
เบื่อพวกเล่นกากว่ะล้มง่ายเนี่ย <laughs> เบื่อพวกเล่นกากอะ
ก็แบบ เก็บสองอ่ะ โอ้อาชาอาจารย์ตายนะอู
เราบ่นอะไร ชุบได้บ่
ไอ้เหี้ยแม่ไว้ตัวเดียวขึ้นมาดิอยู่เนี่ยเออ วู้ คิดว่าเก่ง
ขอบใจเรา ขอบใจเรา
ป๋า
ตายก่อน
เลตโก้
ขึ้นแดงไม่ได้ขึ้นแกน
ล้มหนึ่ง
ขึ้นแกนแล้วก็ลงไป
ล้มสองล้มสองป๋าผมโซโหดเองจังหวะนี้ ใครเอาผมไม่ลงละ
อย่างนี้ต้นจัดแล้วอาจารย์ขึ้นเลย
First blood.
ไม่อยู่ข้างบนเหรอป๋า
Double kill.
โอ้ยพวกชอบแย่งกูเบื่อจริง
โอ้
ยังไม่มีใครล้มเลย มั่วอีกแล้ว
ไป ต้องแม่ผมดูแล้ว
ๆด่านนี้พี่ถนัดพี่เก็บเองด่านนี้พี่โชว์มาเยอะแล้วด่านนี้
โอ้ย
ไอ้โอ้ยเหนียว
อุ้ยทำไมมันไม่ล่วงป่าชายยิงมัน
เฮ้ยมันไม่ร่วง
First blood.
เนี่ยมันขึ้นร่วง อาจารย์โชว์หน่อย โอ้
Double kill.
โห อะไรวะจับแพ้ว่ะ
อยากแพ้อะครับ <laughs> อยากแพ้อะ อยากแพ้แล้วเกินตอนเนี้ย
ไป
ป่ากูแม่งเอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
อาจารย์ไอ้โว้ไอ้โว้
อุ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
First blood.
ทุกคนปีหน้าเราจะไม่มาสตรีมดีแม็กนะครับเพราะว่าเขาจะบวก
Double kill.
อีกไม่กี่เดือนก็ปีใหม่แล้วครับแล้วก็วันเกิดเขานะครับแล้วก็20
โอ้โห เก่งเกิน ดูดิดูดิ
ครับผม
ใครวะน่ะ
อุ้ยฝุ่นหรือเปล่า
ใครวะน่ะไอ้เหี้ยเก่งที่ผายเลย
อาจารย์ฝุ่นหรือเปล่า
มาผูกที่ไหนฝีมือ บอกแล้วไม่งั้นแคนพีเอสจะมาติดต่อพี่เหรอ
อยากกินเลยสงสัยต้องหนึ่งหนึ่งแล้วล่ะ
ขอไฮไลท์หน่อยป๋า เออป๋าขอไฮไลท์หน่อยป๋า
เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว ปากกายิบ AK ให้หน่อย
เดี๋ยวชุบก่อนชุบก่อน
เออสวยป๋า
NL ยิบ AK ให้หน่อยดิหนึ่งศพเราอะ
ป๋าทำไม่ได้เหรอเหมือนผมทำเมื่อกี้ฝีมือป๋ามันยังไม่ถึงไง
โอ้
<laughs> ป๋าตัวเดียวเองป๋า
แหมอยู่ไหนวะโอ้
ไหนไอ้ตัวนึงอะ อยู่ข้างบนป่า
โอ้โหไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่งั้นกระโดด
นั่นไงข้างบนข้างบน
อันบนเหรอ
ข้างบนชั้นสอง
อะไรอะไรอะไรชั้นสองครับพี่
ไอ้เหี้ยคุณว่าอยู่ชั้นสอง
โอ้โห
คุณว่าอยู่ชั้นสอง
มั่วกว่าดีแม็กไม่มีแล้ว
ผ่านแล้ว
โอ้
นี่สามครับ
ย พี่ก็บอกยี่อยู่พี่อีกตัว ก็สามตัวไงรวมเป็นสามตัวไง
ชีวิตชีวิต ชีวิต
โอ้ดูดิ โอ้โห
ป่าเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนสวย
ชี
ป๋าขอไฮไลท์หน่อยป๋าเอาสวยๆหน่อยหัวเลยนะ
วิต
ขอสักแบบยิงเข้าสัก1,000เงี้ย
โอ้ยโทรศัพท์ค้างเป็นไรวะโอ้
อ้างนู่นอ้างนี่เนี่ยเล่นไม่ได้เก่งเลย
นั่นเลย
อ้าว
หวานหวานอยากได้ไฮไลท์เปล่าเออมันต้องอย่างนั้น
ปากกา ไม่ใช่หัวตัว อ๋อไม่ใช่
ได้
แล้ว ปากกาฝากตรงนี้หน่อยเด้อ
มันอยู่ในวอลเนี่ย
ก็เจาะเข้าไปดิ
โอ้ยมันล่วงแล้ว
ระวังระวังข้างบนและข้างล่าง
เฮ้ยเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไอ้ตรงรถอะตรงรถอะ
เออ
เออตรงรถอะเห็นอยู่ตรงนี้
อุ้ยตรงนี้มีตรงนี้ โอ้ยจุดเกิด
สวยปะ
ดีแม็กชุบดีแม็กชุบดีแม็กชุบ อุ้ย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 
ระเบิดระเบิดระเบิด
ไม่เข้าหัว
มามึงโหดอ่ะ
เหี้ยโบ้มาฟ้าอย่างเงี้ย
เมาค้าง
ตายนะตายนะผมมาตายนะตอนนี้ผมมาตายนะบอกเลย ผมมาตายนะ
เอ้ามันไม่อยู่หลังเนี่ยไปไหนวะ
มาตายนะ บอกทะเบียนรถ
อยู่ไหนอะป๋า ไม่เห็นมันอะ
อยู่นู่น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  ปาระเบิดควันนะ ช่วงเท่มากเลย
เฮ้ยกูค้างไอ้เหี้ยโอ้ เหี้ยอะไรเลื่อนไม่ได้วะ
บอกแล้ว
ดีแม็ก
จบเลยเหี้ยกูจะได้คิวอยู่แล้วเนี่ย
ไปแล้ว เลิกเล่นก่อนเลิกเล่นก่อน
โอ้น้ำหวานไม่ให้เล่นแล้วนะ
ไม่ได้พรุ่งนี้เล่นใหม่
เออจบเลย
อืม ตั้งมันจะดัง เรื่องไปที่ไหน การต้องโชว์แล้วการ โอ้
โอ้ยเหี้ย
ก็แบบว่า5 คิวอะเนาะไม่
รั้วมันบังเฉยๆนะไม่งั้นไม่เหลือ
ที่ของจริงก็ไกลนะไม่ใช่ใคร
สปีดลัดมาเลย เมื่อวานพี่เจอแคน T2N ได้ไหม รู้จักไหม
อาจารย์บอกตัวจริงนะ
First blood.
ตัวจริงใจเลย
คนที่ร้านแล้วก็ บอก
Double kill.
เบื่อเบื่อ
อะไรอ่ะอ่อนจังเลย
ล้มได้ไงครับหน้าของปลอมนี่หว่า
ได้ครับ
ผมบอกผมโซเอง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเล่นข้างล่างเลย
แล้วหนูโดดออก
แล้ว
ไปซ้ำมันดิเดี๋ยวเพื่อนมาชุบอีก
หนูโดดออกจากนอกวง
มันเจ็บแล้วน่ะ
เฮ้ยเพื่อนมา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  มันจะลงมาแล้วมันจะลงมาแล้วน้องหวาน ดักเลยดักเลย
มันอยู่ไหน
มันจะลงมาตรงบันไดอ่ะ
มันอยู่ไหน
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ตรงบันไดเอาเจอแล้ว
เออเข้าหัวไปดิ
มันอยู่แถวนี้
ไหนแล้ววะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันลงมาแล้วนะ เออสวย
2-1
Double kill.
เอ๊ยยังไงอะเรายังไงอะเรา
2-1เอาไม่ลง
โอ้ยากูหมดนี่หว่า
อย่าแพ้แล้ว
อยากเจอตึงๆอะครับ เฮ้ยมันอยู่ตรงพี่สองตัวทำไงดีวะเนี่ย
โอ้พี่ จะจัดการดี
จัดเลยไอวอลหมดแล้วเนี่ย มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงพี่ เออล่วงแล้วตัวนึง อะไรวะ
เบื่อความโหดว่ะ
<laughs> ร้องโหด ตายแล้วป่าล่วงตายแล้ว โอ้กูมาอยู่ หัวมันเลย ไอ้เหี้ยไปเหยียบอยู่บนหัวมันยิงกูไม่โดน อย่างฮาเลยเว้ยเลย ไปเหี้ย ใช้
First blood.
เบื่อจ้ะ2-4ก็ไหวแล้วนะ
เฮ้ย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 อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เออ ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
เบื่อ อยู่ตรงกล่องอ่ะจ้ะ ฝั่งนู้น
ชุบเพื่อนได้ปะเนี่ย
โชว์ โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไม่ต้องชูไม่ต้องชูแล้ว
ชุบอะ
แนว
โอ้ตายแล้วไอ้แนว
การต้อง การต้องโชว์แล้วจังหวะนี้ ต้องโชว์แล้วจังหวะนี้มา
โอ้ยเหี้ย โซ่ชุบเพื่อนมานี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย
First blood.
ขึ้นมาทำไมตอนที่ตายอ่ะ เล่นให้มันเก่งกว่านี้หน่อยค่อยขึ้นมา
เข้าหัว บ้านแดงเข้าหัว ตายแล้วนะมันดาวแล้วนะ เป็นเอลเข้าชาร์จเลย
เอาเลยขึ้นไปเลยแนว เฮ้ยมันไม่อยู่ไอ้เหี้ยมันอยู่บ้านหลังนี้ อยู่บ้านหลังนี้บ้านเขียวไม่ใช่บ้านแดง ในบ้านอ่ะชั้นสอง
ชั้นสองใช่ไหมโผล่หัวมา โผล่หัวมาคือแตกเลย
Double kill.
เดี๋ยววงก็บีบมาเล่นวงดีกว่าเดี๋ยววงบีบมาเอง
เดี๋ยวชั้นสอง อะไรของพี่เนี่ยในชั้นสอง
มันนั่นไหนไม่เห็นหัวมาเนี่ย
บ้า
Kill.
เข้าหัวนะเมื่อกี้